สวัสดีครับ สวัสดีฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
กินพอหรือยังโอ้ยอย่าหยุดสิป้ายไฟอยู่ไหนป้ายไฟอยู่ไหน
ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าเอาอย่างนี้แล้วกันใจเย็นๆโอ้โหโอ้คุณพระใจเย็นๆจ้ะลูกเอาอย่างนี้แล้วกันโอ้ยคุณคะท่องไว้นางสาวศรีสยามค่ะท่องไว้ค่ะท่องไว้นะคะถ้าอยากได้แฟนเป็นหมอต้องทำตัวเป็นนางสาวศรีสยามโอเคนะโอเคนะคะโอเคปะอ่ะลิสาทักทายชาวขอนแก่นหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นทุกคนครับ จริงๆก็น่าจะแบบคุ้นเคยกันดีอยู่
ไม่อ่ะมันธรรมดาไปอ่ะ
ยังไงฮะ
ขอเป็นซาวด์แทร็กได้ปะ
อ๋อ
เออภาษาอีสานภาษาบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ได้ครับ
จ้า
ได้ อันอันสวัสดีด้วยครับ พี่น้องชาวขอนแก่นทั้งหลายนะครับ คิดฮอดลิ้นว่าครับมื้อนี้
โอ้ยคือสิขึ้นหอดลายเนาะ
เออพูดพูดไทยชัดเอ้ยพูดภาษาอีสานชัดเลยนะครับ
ก็แบบเพิ่งฝึกเมื่อกี้อะค่ะแต่หน้าแต่หน้าฟ้องมากเลยนะว่าคนพื้นที่นี่เราจะ
ครับแม่ อ๋อจริงๆฮะ ครับ
โอ้ตายแล้วลิเอาอย่างนี้อย่างนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งสอบเสร็จใช่ไหม
อ่าจริงๆก็สอบเสร็จไประยะหนึ่งแล้วประมาณสองอาทิตย์ได้แล้ว
ได้ลอกไหม
อะไรนะฮะ
ได้ลอกไหม
ลอกอะไรฮะ
ได้ลอกชาวบ้านเขาไหม
ไม่ได้ลอกครับ
โอ้ยมือระดับนี้แล้วใช่ไหม
สมัยนี้เขาห้ามลอกกันแล้วครับ
เอาจริงปะ
ใช่ฮะ
สมัยฉันยังลอกได้อยู่
อ๋อ
เอาอย่างนี้พูดถึงหน่อย
อันนั้นมันผ่านมานานมากแล้ว
ไม่นานเมื่อวานนี้เอง
ครับ อ๋อเมื่อวานนี้เองฮะ
เอาอย่างนี้สอบเป็นยังไงบ้างเนขาที่มหาลัย
ครับ สอบเป็นยังไงบ้างเลยครับ จริงๆก็เอ่อเพิ่งผ่านอ่าบล็อก
อืม
อาร์ เอส มา นี่คือ Respiratory System นะครับ
ค่ะ รู้เรื่องหรือเปล่าเหอะรู้เรื่องหรือเปล่า
ระบบการหายใจ
เออ
นะครับเพิ่งผ่านระบบการหายใจมาก็สอบเสร็จไปนานแล้วจริงๆแล้วจนประกาศคะแนนแล้วนะครับ
อือหือ
ก็ประกาศคะแนนมาล่าสุดก็ได้ A ในบล็อกนี้ครับ ก็โอเคนะ
ก็แน่ใจก็แน่ละสิเธอมีตัวช่วยหายใจเยอะมากแต่ละคนเนี่ย
เวลาอ่านหนังสืออ่านคนเดียวครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันพูดถึงคอนเสิร์ตหน่อยนี่ค่ะที่เพิ่งผ่านมาเป็นยังไงบ้างสำหรับคอนเสิร์ตของเรา
นะ ครับก็ Summer Concert ใช่ไหมนะครับคิดถึงซึ้งปะนะครับ
ใช่ไหม ซึ้งปะเออ
ฮะก็ ดีใจมากที่ที่ได้จัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่ที่ได้รับการตอบรับดีมากนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็นี่ก็เพิ่งปล่อยเขาเรียกว่าอะไรวางแผง ดี วี ดี ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่นี่ไหนไหนชูหน่อยชูหน่อยโชว์หน่อยเร็ว
ก็ ฮะ
นั่นแหละนั่นแห่ละ
นี คือล่าสุดก็แบบแอบอ่านตามทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็แบบว่าบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
B ทู เอส สาขานู้นสาขานี้หมดแล้วสาขานั้นก็ใกล้หมดแล้วอะไรเงี้ยพออ่านก็ดีใจนะครับก็ลุ้นอยู่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิด
อืม อ่า ดีใจ
ขายดีอย่างนี้คงได้แบบสั่งของเพิ่มกันอะไรเงี้ยทาง B ทู เอสอะไรเงี้ย
เออเนาะแล้วบรรยากาศในคอนเสิร์ตในวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
นะ ก็วันนั้นก็สนุกสนานมากนะครับก็คือคอนเสิร์ตของริทเนี่ยคือไม่ต้องคิดถึงธีมอื่นเลยนะครับคงมีแต่หัวเราะมันฮาอย่างเดียว
เออเออเออ ฮาอย่างเดียว
ฮาอย่างเดียวนะครับวันนั้นก็แบบว่าฮามากสนุกมากนะครับแล้วก็แฟนๆก็คือแบบ
เออ
enjoy มากทุกคนแบบว่าแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรให้ใจกับริทมากในวันนั้น
เออใช่เอาอย่างนี้แล้วกันถามหน่อยแล้วกันว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยมีใครที่ไปคอนเสิร์ตวันนั้นบ้างอีกทีหนึ่งให้ดิชื่นใจหน่อย
ฮะ อ๋อเยอะเลย
จริงๆเธอก็เนียนได้นะถ้าไม่ได้ไปนะก็แบบยกมือแบบเป็นกำลังใจได้ <laughs> คือแบบไม่ต้องความจริงขนาดนั้นนะเอาเป็นว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ใครไม่ได้ไปดู ดี วี ดีเอา
ดูดี วี ดี ได้แล้วก็ส่วนหนึ่งส่วนใครที่ไป
เหมือนกัน บางทีร้องดีกว่าด้วยใน ดี วี ดี
หืมไม่ไม่จริงแล้วก็ส่วนใครที่ไปก็สามารถซื้อมาเก็บไว้ได้เป็นของที่ระลึกซึ่ง
ไม่ ครับ ใช่ครับ
มันสามารถเก็บไว้เปิดดูได้เรื่อย
ข้างในมันไม่ได้มีเปิดออกมาแล้วเจอแต่ซีดีนะฮะ
ๆอ่ามีอะไรจ้าลิส
มันมีอย่างอื่นด้วย
มันมีอะไร
มันมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นแฟชั่นเซ็ต
เออเป็นแฟชั่นเซ็ตซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะเป็น photobook
ใช่
สี่สิบแปดหน้าแบบเต็มอิ่มมากๆเลยนะเออเยอะ
จริงๆฮะมีรูปแบบว่าถ่ายแบบว่าแต่งตัวเป็นแบบต่างๆ
จ้ะ อ่าฮะ
ทั้งแบบน่ารักทั้งแบบเท่ทั้งแบบ
เออ
ดูดีอ่ะคือ
อืม
คือเมื่อวานเมื่อวานเปิดดูดิ
อวยตัวเองอวยตัวเอง
เมื่อวานเปิดดูดีวีดีเสร็จแล้วก็มาดู photobook ตัวเองต่อแล้วก็แบบดูหน้าตัวเองไปเฮ้ยไอ้นี่มันหน้าตาดีจริงๆคือแบบ
อ่าฮะ เออ
ยอมรับฮะ
อวยตัวเองดีดีไม่เผลอนั่งกรี๊ดทำไมฉันหล่ออย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อันนั้นเป็นพวกบ้าตัวเองแล้วใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค เอาอย่างนี้นี่วันนั้นมีมีได้ข่าวว่ามี ศิลปินรับเชิญ
วันไหนฮะ
เออวันคอนเสิร์ต
อ๋อวันคอนเสิร์ตครับ
แหมฉันคงพูดถึงเรื่องเมื่อวานเหรอเธอ
โอ้ไม่ใช่
เออวันคอนเสิร์ตมีสองคนได้ข่าวมีใครบ้าง
ครับ ใช่ครับ อ่ามีพี่ฮั่นอิสริยะใช่ไหมครับแล้วก็มีจียอนจียอนครับ
อ่า อ่าฮะ อ่าเป็นยังไงบ้างสองคนนี้
<laughs> ก็
เมากันหน่อย
น่ารักครับ
เธอหัวร้อนนี่เธอรู้เรื่องกับเขาเหรอ คือไปถามอะไรของเขาว่าเออแบบเฮ้ยรู้จริงมาก
เขาไปดูมา เขาไปดูในคอน ในคอนเสิร์ตมันสนุกนะฮะ
อารมณ์มาบ้านอยู่ใน เอ็กแซก เออรู้ทุกอย่าง
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไหมฮะ
เอาเหรออ่ะอ่ะ
บางทีอยู่ข้างนอกก็รู้เรื่องได้
อ่ะเออเออเออ
นะฮะก็วันนั้นก็คือไออย่างจียอนก่อนจียอนเนี่ยคือแบบว่า
จ้ะ
เขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักอะครับ
อุ้ยน่ารักมาก
คือเข้าใจคำว่าผู้หญิงที่น่ารักไหมฮะ
อุ้ยตายละ
ฮะ
เออเออ
คือ
คือคือพี่มองคนอื่นพี่ก็พอจะมโนได้
อ๋อ โอเค
คือพี่เป็นพวกจินตนาการเก่ง
โอเค
ได้อยู่
นะฮะใช่เขาเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงน่ารักนะครับ
โอเค รีบๆเดี๋ยวรีบไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราแยกคุยกันคนละฝั่ง
<laughs> ไม่เอาละอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับพี่
อ๋อจ้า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 อ่ะ ต่อต่อ
สวยนะครับพี่ก็สวยครับ
อ่ะ จ้าต่อจ้าต่อ
สวยที่สุดในโลกแล้ว
โลกโลกของพี่ใช่ไหม
ถูกต้อง
นี่นี่นี่พวกนี้ยิ่งรอจะเหยียบย่ำฉันอยู่
ครับ
จริงๆอย่าไปให้มันได้ใจมาก
ไม่เมื่อกี้ทุกคนกินให้นะเนี่ย
รู้หรือเปล่าว่าเธอมีแม่ยกนะ
อะไรฮะไหนฮะ ไหนฮะ
เนี่ย
ทำไมฮะ
คือถอดสร้อยใส่คอให้ได้ถอดแล้วอ่ะ คือถ้าไม่ติดว่ามาแท็กซี่แล้วในกระเป๋าเหลือแต่แบงค์ร้อยนะคือคือเหน็บแบงค์พันให้ริทแล้วอ่ะ
โอ้โห
คือแบบทุ่มทุนสร้างมากตั้งแต่ตั้งแต่แทบจะมาตั้งเวทีช่วยทีมงานอ่ะเออประมาณนั้นแหละ
เออ
เออนะ
วันหลังก็ให้เอา
ไม่ไงคืออยากให้มาเจอแฟนคลับตั้งแต่ตอนแรกๆแต่ละคนน่ารักมาก
ครับ อืม
อืมเอารีบพูดถึงผลงานหน่อยพูดถึงผลงาน
เดี๋ยวจียอนยังไม่จบนะจียอนเนี่ย
เอาจริงโอเคโอเค
นะฮะแม่นะฮะจียอนก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักนะครับก็คือที่ที่ดึงจียอนมามาร่วมเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็น่ารักไปหมดจะยิ้มจะหัวเราะจะพูดผิดพูดถูกก็น่ารักไปหมด
อืมจ้ะ ค่ะ เออ เนาะ
นะฮะก็คือคือแบบว่าเวลาเวลาถ้าเกิดเราก็คิดแทนคนดูว่าถ้าเกิดคนดูได้ดูจียอนแบบว่าทำอะไรก็ก็กังๆก็คงน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาจียอนมาแบบใน
อ๋ออ่ะละห้าล่ะ
part นั้น ใช่ พี่ฮั่นนะครับก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าเท่มากนะครับเต้นแต่ละทีเนี่ยเวทีแทบไฟไหม้นะฮะ
อืม ถ้านี้เทียบกับห้านล่ะ
ในด้านอะไรครับ
ในด้านความเท่
ในด้านความเท่
อืม
ได้บอกเลยว่าความเท่ริทไม่สู้พี่ฮั่นนะครับแต่หน้าตาริทกินขาดมากนะครับ
ค่ะ ตายแล้ว มันเลิกตรงนี้แหละ
ใช่ฮะ
ต่อเลยจ้ะ
ครับ
เราก็จะคุยกันไม่จบ
จะส่งมาทำไมเนี่ย
เออเราก็จะคุยกันไม่จบสักทีอะต่อต่อต่อ
นะฮะ ไอเราก็ขยันเล่นนะครับพี่ฮั่นก็เป็นคนที่เท่หนึ่งคือเต้นเท่สองทำอะไรก็เท่ไปหมดแล้วก็เลยดึงพี่ฮั่นมาแบบว่ามา
เออ ครับผม
battle กันหน่อย battle กันว่าแบบถ้าเกิดเต้นแข่งกันริทกับพี่ฮั่นเนี่ยจะเป็นยังไง
เออ จะเป็นยังไงใครจะ
ผลมันก็ออกมาใน ดี วี ดี นั่นแหละฮะ
เพราะฉะนั้นต้องไปซื้อ
ต้องต้องไปซื้อ
ต้องไปซื้อแล้วก็เอาไปเก็บไว้ดูได้นะคะเอาทีนี้ลิจ๋าฝากฝากผลงานกันหน่อยแล้วกัน
ใช่ครับ ฮะก็นะครับตอนนี้ก็เรียนอยู่ครับคณะ
เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้พวกนี้ไม่ได้เป็นคนให้เกียรติเธอ
แพทย์ ครับ อ้าวไม่บอกว่าเราเรียนอยู่จะได้ติดตาม
อ๋ออ่ะโอเออจริงปะเออ
ใช่ครับอ่ากำลังเรียนอยู่
เออกำลังเรียนอยู่ย้ำเหลือเกิน
ฉัน เอา
ไม่มีอะไรจะบอกว่าตัวเองเด็ก
เปลี่ยนพิธีกรทันไหมฮะ
ดูสิ ใจร้ายอ่ะ
เราไม่ว่ากัน
อยู่ปีไหนแล้ว
ปีสาม
ปีสามแล้ว
อยู่ปีไหนฮะ
ฮะ เพิ่งจบไปเมื่อวาน
จบจากมหาลัย
มหาวิทยาลัย
เอา
อ๋อจบจากมขอนี่แหละ
โอเคโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ
อยู่ปีสาม
จ้า
คณะแพทยศาสตร์
ค่ะ
มขมขอนแก่นของเรานะครับผลงานตอนนี้นะครับก็จริงๆก็ไม่ค่อยมีผลงานทางทีวีอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวมีเนี่ยมีเนี่ยแหละไอ้
ครับผม ค่ะ อืมอืม
ดี วี ดี เนี่ยแหละก็ <laughs> ซื้อไปดูกันได้ ดี วี ดี ชื่ออะไรนะ ดี วี ดี
มันดังได้ยังไงวะเนี่ย ถามหน่อยชอบตรงไหนเอ้ยเอางี้เอางี้ถามหน่อยชอบตรงไหน ตรงนี้แหละ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวลิฟต์มีบางคนทุกตรง
เนี่ย อืม เดี๋ยวนะชอบพี่เขาตรงไหน
เขาไม่ได้ชอบฉันอย่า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 ย้ำ
โอเคโอเค
อย่าจุดประกายจริงๆไปตั้งคณะไหมเรา
ได้ครับ เพราะเราไม่อยู่ร่วมกัน ไม่อยู่ด้วย
ใจร้ายเนาะ ใจร้ายมาก
มี ดี วี ดี
อ่ะมีดีวีดีไม่จบ
Summer Concert คิดถึงซึ้งปะนะครับที่ทุกคน
อ่า
จะมาซื้อกันวันนี้นี่แหละนะครับ
เขาซื้อไปแล้วเธอ
ในใครใครวันนี้ใครซื้อแล้วบ้างขอยกมือหน่อยฮะ ครับ คนที่ยังไม่ซื้อหมายความว่ายังไงครับดูฟรีเหรอครับ ช่วยกันอุดหนุนนะช่วยกันอุดหนุนนะนะครับเป็นผลงานที่ตั้งใจมากจริงๆนะ
ใน YouTube มันไม่ชัดเท่าแผ่นนะเธอ
แล้วก็แนะนำเขาทำไมล่ะ
อ๋อเหรอ ก็บอกว่าอย่าไงบอกว่าอย่าบอกเซโนไง
บอก
ลีน่า
ครับดีแล้วที่เราไม่ร่วมงานกันอีกนะครับครับครับ
เออโอเคโอเค นี่เธอรู้ไหมงานที่แล้วดิวเขาน่ารักกับฉันมากนะ
อะไรฮะ จริงไหมฮะ
อืม มีเธอเนี่ยแหละ ใจร้ายมาก
ก็
เอาฝากผลงานต่อจะจบไหมผลงาน
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
ก็บอกแล้วไงช่วงนี้ไม่ได้มีผลงานทางหน้าจอทีวีฮะ
ไม่ไม่แล้วก็เพลงเพลงใครอยากฟังเพลงเออดาวน์โหลดดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้
อ๋อ ล่าสุดก็เพลงอันนี้แหละฮะ เพลงชื่อเหมือนคอนเสิร์ตนี่แหละคิดถึงซึ้งป้าครับ
เออ เออ โอเคจ้ะ
ดาวน์โหลดหรือยังฮะ
ยังเลย
ดาวน์โหลดที่ดอกจัน
ยังใช้สามสามหนึ่งศูนย์อยู่เลย เออว่ะกูตายแล้วไม่เนียนเลยอ่ะขอโทษขอโทษ
ครับเทคนิคการเล่นมุกคือก่อนจะเล่นมุกต้องสำรวจร่างกายตัวเองก่อน เดี๋ยวคนดูเขาจับได้นะฮะ
เฮ้ยลิศเดี๋ยวพี่ไปยืนสัมภาษณ์ด้านหลังแล้วเอามาแต่เสียง
ไม่เป็นไร อยู่ตรงนี้แหละอ้าวไม่ต้องเคว้งมือถือทิ้งนะครับ
อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาอยากได้สามสามหนึ่งศูนย์
น่าจะใช่
ครับอืม
เด็กที่นี่อารมณ์รุนแรงมากจริงๆโมโหนี่อาจจะเอานมหนีบหน้าได้
จริงๆครับ พูดอะไรเด็กๆอยู่เยอะครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอเคมิลมิลเปลี่ยนก็ได้ยังไม่พูดนมไงพูดมิล
ครับ เอานมกล่อง
เออนมกล่องใช่
เออนมกล่องครับ
หนีบหน้าขอท่าหนีบหน้าหน่อย ภาพมามากแฟนกับบอกถ่ายรูปไม่ทันหมดแต่ยืนหัวเราะ อ่ะผลงานของเธอหมดแล้วหรือยัง
หมดนานแล้วฮะ
หมดนานแล้วแล้วก็
ครับ
เอาเป็นว่าช่วงนี้ยังไงก็ติดตามริทได้ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าริทก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะถ้าทุกคนรอสนับสนุน
รู้ได้ยังไง
อ้าว
นี่อยู่ Exact เหรอ
ถ้าเธอไม่มีผลงานออกมาแล้วพวกนี้มันจะไปกรีดใคร
อ้าวนี่ทุกวันนี้ก็ไม่มีนะ
เอาจ้ะ แสดงว่านี่จ้างมาล้วนๆใช่ไหม
ไม่ได้จ้างครับเข้ามาด้วยใจนะฮะ
อืม
นะครับ นี่คุณคุณเป็นคนไม่มีความรักคุณไม่เข้าใจหรอก
มาด้วยใจ
ถามตรงๆมีแฟนยังครับ
ร้องไห้เลยอ่ะ
มีแฟนยังฮะ
สามีมีแล้ว แป้งมันน้อยไป
นี่แหละ นี่แหละที่เขา
ปูนนี้แล้ว
ที่เขาเรียกว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองมันมาจากตรงนี้แหละ
นั่นแหละจ้ะ
ใช่ครับอืม
อืมอยากได้คนแก่ไปดูแลหัวใจไหม
ไหนบอกว่ามีสามีแล้วไง
คนเป็นงานนะมันต่างกับเด็กหัดใหม่ คือแต่ละคนเนี่ยฟาดงวงฟาดงามากทุกพื้นดิฉันพังได้นี่ทุบไปละเอาโอเคเป็นว่าตอนนี้เราเซ็นเลยดีกว่าเราร่วมกิจกรรมมีแต่กินเลยดีกว่าอย่า
ฮะ ฮะ ควรจะนานแล้วครับใช่ครับ
เราอย่าคุยกันนานเลย เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่
ฮะ
อ่ะเธอหลบนิดนึง
ครับ
โอเคทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรม meet and greet กันแล้วใครที่มี number ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบเรียนเชิญได้เลยด้านขวามือของเวทีนะจ๊ะอ่าใครที่มีหมายเลขจัดด่วนๆเลย ห้ามพังเวทีดิฉันนะคะแต่ละนาง แต่ละคนเนี่ยยานแม่ทั้งนั้นนะคะอ่ะปากกาพร้อมนะคะแล้วก็บัตรของคุณเตรียมมานะคะเอามาแล้วก็ยื่นให้กับนะคะยื่นให้กับพี่ๆทีมงานได้เลยตั้งแต่หมายเลขหนึ่งขออนุญาตตั้งเป็นสองแถวนะคะหนึ่งสองคู่กันนะคะ ทีมงานสุดหล่อจ้า อ่าเดี๋ยวตั้งเป็นแถวหนึ่งสองนะคะตั้งเป็นสองแถวได้เลยใครที่มี number นะคะตั้งแถวได้เลยนะฝั่งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าแผ่นแผ่น ดี วี ดี นะคะเปิดมาให้เรียบร้อยนะคะจะให้เซ็นหน้าไหนก็เปิดมาเรียบร้อยเลยรวมไปถึงใครที่มีของฝากนะคะ ซื้อข้าวกล่องมาฝากนะคะ เออหรือว่า เออหรือว่าซื้อกุญแจหรือซื้อรถมาให้อะไรอย่างเงี้ยเอากุญแจมาให้ได้เออ อ่าแล้วก็เซ็นเฉพาะหน้าปกนะคะ พร้อมยังเอ่ยพร้อมยังเอ่ย ฉันรู้ละคนบอม อ่ะมาได้ยังเอ่ยโอเค อะไรกินน้ำก็กิน หล่ออ่ะอ่ะมาแล้วนะคะหมายเลขหนึ่งมาเลยไหนใคร